มื้อนี้นะครับสิพาพี่น้องมาเบิ่งบักม่วง พันแก้วขมิ้นนะครับ ดกอีหลี ต้นนี้นะครับปลูกประมาณสองปี นี่ครับ ปุ๋ยที่ใส่ก็จะเป็นขี้งัวครับแกลบ ขี้ไก่ อยู่บ้านสวนพ่อตานะครับ สกลนคร ดกมากนะครับพี่น้อง ดกจนแบบว่าเอาไม้เนี่ยมาค้ำไม้ไผ่ค้ำนะครับ ปุ๋ยที่ใส่เนี่ยห่างจากโคนต้นประมาณสองเมตรนะครับโดยประมาณนี่ มาถึงนี่ ขุดใส่บริเวณรอบโคนต้น ความสูงของต้นบักม่วงก็ประมาณเมตรห้าสิบนะครับนี่ บ่สูงเท่าใด แต่ดกมากครับพี่น้องครับ เบิ่งครับ ดกมากครับ นี่นะครับพี่น้อง คันอยากให้มะม่วงดกนะครับก็ใส่ปุ๋ย ขี้งัวขี้ไก่ หดน้ำตามปกติ สองปีครับได้กินแน่นอนครับ